ไปตลาดนัดมา ได้หัวปลาซามอนมาหัวหนึ่ง สิเอามาหมกใส่วุ้นเส้น พ่อค้าเห็นลูกค้าประจำไป ซื้อไปติล่ะ สี่หัวให้ 5 ยูโรพะนะ ลดราคาให้ยูโรหนึ่ง หัวละยูโร 50 เซนต์เนาะจ้ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 55 บาท โอ้ย มันหลายโพดพ่อค้าเอ้ย ข้อยเอาหัวเดียวนี่ล่ะ ก็เลยได้มาหัวหนึ่ง สิมาหมกใส่วุ้นเส้น มาบัดนี้สิพามาหมก เอาตะไคร้มาแกะกีบออก ใส่อ่างผสม แล้วก็ใบบักกูด แล้วก็หั่นวุ้นเส้นใส่ แล้วก็หั่นต้นหอมใส่ แล้วก็ปรุงรส ผงรสดี น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ก็ 2 ปีได้หมักไว้ มันเค็มโพดกินบ่ได้ ผงชูรสไปคอนเทนเนอร์หนึ่ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บสองก้อนหมักไว้ พอกินได้แล้ว มันอ่อนเค็มแล้ว บัดนี้ก็มาตำเครื่องแกงใส่ เครื่องแกงก็ใส่หยังแหน่วะติ พริกแห้ง เกลือ ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นี่ก็คือข้าวเหนียวแช่น้ำไว้แต่มื้อคืนวานแล้ว มื้อแลงวานแล้ว แล้วก็ใส่ข่า มันบ่มีกระชายดอก ใส่แค่นี้ล่ะก็แซ่บคือเก่า แล้วก็มาหั่นหอมแดงแขกใส่ แล้วก็คนๆ เฮ็ดไปคนไปให้เครื่องมันเข้ากันเนาะจ้ะ มันหลายอย่าง ย้านมันบ่เข้ากัน บ่ทั่วถึง แล้วก็เอาหัวปลามาสับมาล้าง ล้างไปสับไปหั่นไป โตก็ใหญ่ใหญ่ ยาวยาว ยาวเกินเขียงอีก ค่อยๆ เฮ็ดไป หัวมันนี่ก็เอามาผ่าออก แล้วก็ล้างดึงเหงือกมันออกเนาะจ้ะ บ่เอาใส่ แล้วก็สับปากมันออก ปากก็บ่เอาใส่ สับพร้อม แล้วก็กรีดมีดไปพร้อม มีดก็บ่คมเด้ ย้านผัวซะใดบุ เพิ่นว่า กรีดมีด ฝนมีดบ่เข้านี่ ย้านผัว เพิ่นว่า โอ้ย ก็สิแม่นบ่จักบุ ฝนมีดก็บ่เข้า กรีดมีดก็บ่เข้า เฮ็ดไปกรีดไป พอได้สับหัวปลาเนาะจ้ะ มันหัวใหญ่ สับหัวปลาใส่แล้วก็ไปเอาเห็ดมาหั่นใส่ ผักนี่ก็คิดได้แต่ละอย่างก็เอามาหั่นใส่แต่ละอย่างเด้ ลืมเนาะ แล้วก็เอามาหมกบัดนี้ หมกนี่บ่มีใบตองดอก ใส่กระดาษไข เขาเฮ็ด หมู่เขาฮองเฮ็ดเค้กน่ะ แล้วก็ฟอยล์อลูมิเนียมทางนอก บีบแน่นๆ แล้วก็เอาใส่ซึงนึ่ง มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวหม่าใส่ข้าวก่ำ ข้าวขาวกับข้าวก่ำหม่าใส่กัน หมกปลาเสร็จแล้ว ก็สินึ่งข้าวเด้อบัดน่ะ นึ่งข้าวใส่หม้อหุงข้าว มันบ่มีหวด บ่มีซึง ได้หม้อหุงข้าว หมู่มีซึงมานึ่ง เข้าท่าอยู่ตั่วล่ะ น้อยๆ นึ่งคราวเดียวก็สุก นึ่งข้าวเหนียว แต่ว่าบ่ค่อยได้นึ่งดุดอก เด็กน้อยมันบ่ค่อยกินนำ โดนๆมันสิกินเที่ยหนึ่ง มันเห็นข้าวสีดำมันก็บ่กล้ากิน เด็กน้อยก็ได้ <laughs> แม่ก็ลองเนาะ ซื้อข้าวก่ำมาใหม่ อยากลองข้าวก่ำ คุณลีโอเห็นกินข้าว โอ๊ย กินว่าแม่นเครื่องดูดฝุ่น เพิ่นว่า คันแม่นบ้านเฮาก็ว่า โอ๊ย กินว่าแม่นเทลงสาง จะแม่นกินคักกินแน่ แต่มันก็แซ่บแซ่บเด้อล่ะพี่น้อง แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ เคยเอาหัวปลามาต้มยำอยู่เนาะจ้ะ ข้อยละว่ามันบ่แซ่บ หนังมันหลายโพด แล้วมันเป็นเลี่ยนๆ สู้หมกบ่ได้แขนอันตัน